พูดคุยกันหน่อยนึงเนาะ หน้าสดค่ะหน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลย กินข้าวด้วยกันนะคะ ก้างเยอะค่ะข้าวแกงใส่ปลาดุก แต่ก็อร่อยนะ มากินด้วยกันค่ะ ก้างเยอะค่ะข้าวแกงใส่ปลาดุก แต่ก็อร่อยนะ มากินด้วยกันค่ะ ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะขอเวลาขอนาทีหน่อยนึง วันนี้หยุดค่ะแต่ก็จะนะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวถึงไหน ค่ะ ข้าวเช้าค่ะจนสายแล้ว ทำโน่นนี่นั่นไหว้พระเสร็จก็มากินข้าวค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ จะไปทำธุระอยู่ สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะมีแกงหน่อไม้ดองมีไข่ต้มค่ะวันนี้ไม่หุงข้าวค่ะ ซื้อข้าวมากินเอาค่ะมากินด้วยกัน ไปทำธุระอยู่ อันนะคะดูให้หน่อย ขอบคุณค่ะ นะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวถึงไหน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ทำอยู่นะคะ เช้ามาก็ต้องค่ะ ข้าวเช้าค่ะจนสายแล้ว ทำโน่นนี่นั่นไหว้พระเสร็จก็มากินข้าวค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าเพิ่งรำคาญ เหนื่อยค่ะ เช้ามาก็ต้อง อร่อยค่ะอร่อยมากินด้วยกันค่ะ เช้ามาก็ต้อง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าเพิ่งรำคาญ เป็นยังไงกันมั่งคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ทำอยู่นะคะ นะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวถึงไหน เป็นยังไงกันมั่งคะ หลายอย่าง ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปด้วย เอาคลิปลงแล้วก็หนีไปทำอย่างอื่น แล้วค่อยมาตอบคอมเมนต์เอาตอนเย็น รีบตื่นออกตลาดทำของ มันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย หน่อไม้ดองค่ะ อร่อยนะ แกงแบบบ้านๆเรา ซื้อเพื่อนมา สู้ๆไป ตัวเองก็จะสู้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง มันเหนื่อย มันเหนื่อยเลย เช้ามาก็ต้องมีคะแนนลดลงทุกวันเลยจะทำยังไง จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันไม่ไหวอะมันเครียดหลายๆอย่าง มันเหนื่อยค่ะ แต่ก็อยากทำต่อรีบตื่นออกตลาดทำของ มันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย รีบตื่นออกตลาดทำของ มันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย พูดคุยกันหน่อยนึงเนาะ หน้าสดค่ะ หน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลย มากินข้าวด้วยกันนะคะ เหนื่อยค่ะ ค่ะ ข้าวเช้าค่ะ จนสายแล้ว ทำโน่นนี่นั่นไหว้พระเสร็จก็มากินข้าวค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ขอเวลาขอนาทีหน่อยนึง วันนี้หยุดค่ะ แต่ก็จะขออนุญาตกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ขอเวลาขอนาทีหน่อยนึง วันนี้หยุดค่ะ แต่ก็รีบตื่นออกตลาดทำของ มันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย ก้างเยอะค่ะ เขาแกงใส่ปลาดุก แต่ก็อร่อยนะ มากินด้วยกันค่ะ ก้างเยอะค่ะ เขาแกงใส่ปลาดุก แต่ก็อร่อยนะ มากินด้วยกันค่ะ แกงหน่อไม้ดองแล้วคิดถึงบ้านนอกเรา แม่ก็แกงให้กินอร่อยมากเลยค่ะ เรามาอยู่นี่แล้วก็ซื้อเขากิน เช้ามาก็ต้อง อร่อยค่ะ อร่อยมากินด้วยกันค่ะ หลายอย่าง ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปด้วย เอาคลิปลงแล้วก็หนีไปทำอย่างอื่น แล้วค่อยมาตอบคอมเมนต์เอาตอนเย็น สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มีแกงหน่อไม้ดอง มีไข่ต้มค่ะ วันนี้ไม่หุงข้าวค่ะ ซื้อข้าวมากินเอาค่ะ มากินด้วยกัน ข้าวด้วยกันเร็ว กินข้าวกันหรือยังคะ เนาะ ถ้าแกงมันก็ไม่คุ้ม เพราะกินคนเดียว ลูกๆ เขาก็กินไม่เป็น กับข้าววันนี้ซื้อเอา รีบตื่นออกตลาดทำของ มันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย หน่อไม้ดองค่ะ อร่อยนะ แกงแบบบ้านๆ เรา ซื้อเพื่อนมา แกงหน่อไม้ดองแล้วคิดถึงบ้านนอกเรา แม่ก็แกงให้กินอร่อยมากเลยค่ะ เรามาอยู่นี่แล้วก็ซื้อเขากิน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ที่ทำอยู่นะคะ ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ขอเวลาขอนาทีหน่อยนึง วันนี้หยุดค่ะ แต่ก็รีบตื่นออกตลาดทำของ มันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย หลายอย่าง ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปด้วย เอาคลิปลงแล้วก็หนีไปทำอย่างอื่น แล้วค่อยมาตอบคอมเมนต์เอาตอนเย็น คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าเพิ่งรำคาญไปทำธุระอยู่ เนาะ ถ้าแกงมันก็ไม่คุ้ม เพราะกินคนเดียว ลูกๆเขาก็กินไม่เป็น กับข้าววันนี้ซื้อเอา อร่อยค่ะ อร่อย มากินด้วยกันค่ะ รีบตื่นออกตลาดทำของ